บทนำวิลเลียม ไวเกรฟ นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านความเป็นผู้ประกอบการให้นิยามผู้ประกอบการไว้ว่าเป็นบุคคลที่ไม่เพียงเล็งเห็นโอกาสแต่ยังสร้างองค์กรขึ้นมาเพื่อไขว่คว้าโอกาสนั้นด้วย นิยามในส่วนท้ายนั้นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ความคิดริเริ่มนั้นสำคัญก็จริง แต่การจะสร้างประโยชน์สูงสุดจากโอกาสที่เราเข้าใจนั้นต้องทำผ่านองค์กรธุรกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยผู้ประกอบการ ตัวอย่างเช่นโทมัส เอดิสันตระหนักถึงโอกาสทางธุรกิจของระบบแสงสว่างจากไฟฟ้าเพื่อใช้งานในตัวเมือง เขาจึงพยายามทำการทดลองในห้องปฏิบัติการอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนในที่สุดก็สร้างหลอดไฟแบบหลอดไส้ที่ใช้งานได้จริงออกมา แต่การประดิษฐ์คิดค้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งในความอัจฉริยะของเอดิสันเท่านั้น เขาได้ตั้งบริษัทขึ้นมาแห่งหนึ่ง ซึ่งรวมทรัพยากรบุคคลและเงินทุนที่จำเป็นต้องใช้เพื่อทำให้วิสัยทัศน์ของเขา เกี่ยวกับระบบแสงสว่างสำหรับธุรกิจและบ้านเรือนกลายเป็นจริง บริษัทแห่งนั้นได้กลายเป็นผู้เบิกทางให้กับบริษัท General Electric ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีขนาดใหญ่และทรงอิทธิพลมากที่สุดแห่งหนึ่งในปัจจุบัน ที่ผ่านมามีการทำตามสูตรสำเร็จเดียวกันนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งก็คือโอกาสตระหนักถึงโอกาสและใช้ประโยชน์จากโอกาสนั้นผ่านองค์กร โอกาสบางอย่างอาจจะปรากฏให้เห็นได้ชัดอยู่แล้ว แต่บางโอกาสก็ถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้ประกอบการเอง ตัวอย่างเช่นในปีคศสองพันเจ็ด เมื่อไบรอัน เชสกี้และโจ เกรเบียที่เป็นเพื่อนร่วมห้องกันนั้นไม่สามารถจ่ายค่าห้องเช่าพักในซานฟรานซิสโกของพวกเขาได้อีกต่อไป พวกเขาก็ตัดสินใจปล่อยเช่าพื้นที่ในห้องนั้นให้คนอื่นเข้ามาพัก โดยพวกเขาสร้างเว็บไซต์ที่ลงรูปภาพอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา และได้ผู้เข้าพักสามรายมาอย่างรวดเร็วในสุดสัปดาห์แรก ซึ่งได้เงิน แปดสิบ ดอลลาร์จากแต่ละราย ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มได้รับความคิดเห็นจากคนอื่นที่มาเจอเว็บไซต์ของพวกเขา และอยากเสนอบริการที่พักในลักษณะที่ไม่เป็นทางการเช่นเดียวกันนี้ในเมืองอื่นๆทั่วโลก เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิของปีถัดมาเชสกี้และเกบเบียก็ขอให้นาธาน เซลบาซิก อดีตเพื่อนร่วมห้องของพวกเขามาช่วยสร้างเว็บไซต์ชื่อ Airbed and Breakfast ในการระดมทุนช่วงแรกพวกเขากว้านซื้ออาหารเช้าซีเรียลมาหลายลัง และออกแบบกล่องบรรจุภัณฑ์ให้เป็นธีมการเลือกตั้งในปีคศสองพันแปด แล้วนำมาขายต่อให้ผู้เข้าร่วมงานระดมทุน ซึ่งได้เงินประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามจำนวนการเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของพวกเขานั้นกลับไม่เพิ่มขึ้น แต่ในขณะที่พวกเขาประทังชีพด้วยการด้วยซีเรียลที่ขายไม่หมดนั้น พวกเขาก็ได้รับการตอบรับให้เข้าร่วมโครงการสนับสนุนธุรกิจใหม่ของ Y Combinator ต่อมาในช่วงฤดูร้อนปี สองพันเก้า พวกเขาเริ่มทดสอบบริการของตัวเอง เพื่อให้เข้าใจความต้องการของผู้ใช้บริการของพวกเขามากขึ้น เมื่อตระหนักได้ว่าภาพที่พักที่นำเสนอบนเว็บไซต์นั้นดูไม่ดีเอาเสียเลย ผู้ประกอบการกลุ่มนี้ก็เริ่มทำโครงการให้บริการถ่ายภาพ ซึ่งเจ้าของที่พักสามารถขอให้มืออาชีพมาช่วยถ่ายภาพที่พักของพวกเขาได้ การเรียนรู้และปรับทิศทางระหว่างการดำเนินธุรกิจไปพร้อมกันทำให้ฐานลูกค้าของเคสกี้และเกรบเบียพุ่งทะยานจาก หนึ่งพัน รายในปี สองพันเก้า เป็นกว่า หนึ่ง ล้านรายในปี สองพันสิบเอ็ด แม้ไม่มีการเปิดเผยผลประกอบการของ Airbnb อย่างเป็นทางการ แต่แต่ในปีคศ สองพันสิบห้า มีรายงานตลาดที่ประเมินว่ามูลค่ากิจการอยู่ที่ สองจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ และปริมาณการรายได้อยู่ที่ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปี โดยพิจารณาจากข้อมูลจำนวนที่พักทั่วโลกที่เปิดให้แก่ ให้เช่าแก่บนเว็บไซต์ ซึ่งบริษัทรายงานว่ามีจำนวน สาม ล้านแห่ง แน่นอนว่าเรื่องราวธุรกิจเกิดใหม่หรือสตาร์ทอัพไม่ได้สดใสอย่างนี้เสียไปทั้งหมด นิยามของผู้ประกอบการที่สมบูรณ์ต้องตระหนักถึงอีกปัจจัยหนึ่งด้วย นั่นคือความเสี่ยง ในโลกการเงินนั้นความเสี่ยงมีทั้งโอกาสที่จะได้กำไรและขาดทุน ผู้ประกอบการต้องยอมลงทุนและรับความเสี่ยงเอง ซึ่งมักจะอยู่ในรูปของเวลาเงินเก็บของตัวเอง ถ้าธุรกิจย่ำแย่และ เวลาและเงินของผู้ประกอบการที่สู้อดออมมาก็จะสูญไป โดยผลการวิจัยของจิกส์โกดแห่งบัณฑิตวิทยาลัยธุรกิจวิทยาลัยฮาร์วาร์ดชี้ให้เห็นว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจเกิดใหม่ไม่สามารถคืนทุนให้กับนักลงทุนได้ แต่ถ้าธุรกิจไปได้ดีผู้ประกอบการก็จะได้รับผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ ดังนั้นถ้าคุณมีแนวคิดธุรกิจหรือมีความคิดเกี่ยวกับการตอบสนองความต้องการของตลาด หรือแค่คุณคิดว่าตัวเองรู้สึกสนใจที่จะเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่าง คุณจะทำอย่างไรเพื่อให้แน่ใจได้ว่าธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จ กระบวนการพื้นฐานข้างต้นใช้ได้เสมอ ไม่ว่าไอเดียของคุณจะเป็นธุรกิจใหม่ที่เติบโตและประสบความสำเร็จอย่างสูง เป็นธุรกิจแข็งแกร่งด้านการค้ากับธุรกิจด้วยกันในวงเล็บ บี ทู บี หรือตลาดเฉพาะกลุ่มที่สำคัญกับอุตสาหกรรม หรือเป็นร้านค้าปลีกในท้องถิ่น แล้วคุณก็เล็งเห็นโอกาสในการทำธุรกิจที่มีศักยภาพ และไขว่คว้าโอกาสนั้นผ่านทางองค์กร รวมถึงความสามารถด้านการบริหารงาน หรือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของตัวคุณเอง ตลอดจนการใช้เงินทุนร่วมกับทรัพยากรมนุษย์แน่นอนว่าทุกอย่างไม่ได้ง่ายขนาดนั้น อันที่จริงการเดินทางของผู้ประกอบการต้องผ่านช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหลายครั้ง และหนังสือเล่มนี้จะนำทางคุณผ่านกระบวนการนี้ โดยให้ข้อมูลอย่างละเอียดและชัดเจน บทบาทของผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการมีบทบาทสำคัญในสังคม ดังนั้นนักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อโจเซฟ ชุมปีเตอร์ ได้ระบุไว้ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ว่าผู้ประกอบการทำหน้าที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดการทำลายล้างอย่างสร้างสรรค์ โดยขจัดเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์และวิธีการทำสิ่งต่างๆที่มีมานานให้สิ้นไป และแทนที่สิ่งเหล่านั้นด้วยสิ่งอื่นทั้งที่ตลาดมองว่ามีมูลค่ามากกว่า ในแง่นี้ผู้ประกอบการจึงเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และหวังว่าจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าด้วย ดังนั้นผู้ประกอบการนี่เองที่แทนที่ตะเกียงน้ำมันก๊าซที่ใช้ในบ้านเรือนด้วยตะเกียงแก๊สที่มีความสว่างมากกว่าและมีการเผาผลาญที่สร้างมลพิษน้อยกว่าในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย ต่อมาตะเกียงแก๊สเหล่านี้ก็ถูกแทนที่ด้วยหลอดไฟชนิดหลอดไส้ของเอดิสัน ซึ่งมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีกว่าและปลอดภัยกว่า และแล้วหลอดไฟแบบหลอดเรืองแสงก็เกิดขึ้นหลายปีให้หลัง ซึ่งถูกนำเข้ามาใช้งานแทนหลอดไส้ในหลากหลายรูปแบบ เราเห็นแบบแผนเดียวกันนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแทบจะทุกอุตสาหกรรม นั่นคือผู้ประกอบการประดิษฐ์คิดค้นเทคโนโลยีใหม่แทนที่เทคโนโลยีเดิม หรือใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์จากเทคโนโลยีใหม่แทนของเก่า ทั้งการถ่ายเอกสารคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล World Wide Web โปรแกรมตารางคำนวณ ตลอดจนยารักษาโรคและอุปกรณ์ทางการแพทย์ใหม่ที่รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของกิจการทั้งสิ้นนอกจากนี้ผู้ประกอบการยังเป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์บริการและธุรกิจตัวกลางซึ่งส่งมอบสิ่งที่แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง เช่นเครื่องคิดเลขดิจิตอล การจัดส่งพัสดุที่หมายในวันถัดไป การระดมทุนจากบุคคลทั่วไป ซอฟต์แวร์จำลองการบิน ยาคุมกำเนิดชนิดรับประทาน การรักษาหลอดเลือดหัวใจตีบ ด้วยการขยายหลอดเลือด และตลาดออนไลน์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่อพาร์ตเมนต์ให้เช่าและการให้บริการร่วมเดินทาง ไปจนถึงงานศิลปะทำมือและบริการชำระเงินผู้ประกอบการยังทำให้อะไรที่ดูธรรมดาแต่มีประโยชน์กับเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายของเราไม่เคยคิดฝันมาก่อน เช่นคอมพิวเตอร์ที่เราพกติดตัวไปได้ทุกที่ในวงเล็บอย่างเช่นโทรศัพท์ iPhone ของเรา คอนแทคเลนส์นมที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ปลอดเชื้อซึ่งไม่ต้องแช่เย็นการประมูลออนไลน์ที่นำผู้ซื้อและผู้ขายจากทุกส่วนของโลกมารวมตัวกันและอื่นๆอีกมากมาย ผลิตภัณฑ์และบริการเหล่านี้ทำให้คุณภาพชีวิตของลูกค้าดีขึ้น โดยมีหลายผลิตภัณฑ์และบริการที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสังคมและต่อโลก ไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคที่ได้ผลดีขึ้น ระบบการให้สินเชื่อรายย่อยที่บรรเทาปัญหาความยากจนทั่วโลก หรือโดรนพุ่งเป้าฉีดพ่นยาฆ่าแรงพืชผลเฉพาะส่วนที่จำเป็นที่สุดเท่านั้น ซึ่งช่วยขจัดของเสียและมลพิษได้เป็นอย่างดี ในการคิดค้นผลิตภัณฑ์และบริการใหม่เหล่านี้รวมถึงการจัดตั้งและบริหารกิจการเพื่อนำผลิตภัณฑ์และบริการดังกล่าวไปถึงมือลูกค้าและผู้ใช้งาน ผู้ประกอบการมักจะต้องทำให้อุตสาหกรรมที่หยุดนิ่งหายไป แล้วแทนที่ด้วยอุตสาหกรรมที่มีการเติบโต ซึ่งสามารถสร้างงานใหม่ๆที่มักให้ค่าใช้จ่ายตอบแทนที่สูงกว่าได้ ดังนั้นผู้ประกอบการจึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งและความก้าวหน้าให้กับสังคมที่พวกเขาดำเนินธุรกิจอยู่ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการโดยเริ่มจากคำถามเบื้องต้นที่คุณควรจะถามตัวเองก่อนที่จะเริ่ม ในวงเล็บฉันเป็นคนแบบที่ควรจะเริ่มทำธุรกิจหรือไม่ ไปจนถึงเรื่องสุดท้ายที่คุณต้องคำนึงถึงฐานะเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในวงเล็บ ฉันจะถอนเงินทั้งหมดออกจากธุรกิจที่ฉันสร้างขึ้นมาได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณเห็นภาพรวมของประเด็นปัญหาต่างๆ ที่คุณอาจจะต้องเผชิญและวิธีการรับมือกับประเด็นปัญหาดังกล่าว ในส่วนที่หนึ่งเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทาง โดยในบทที่หนึ่งการเริ่มทำธุรกิจเหมาะกับคุณหรือไม่ เราอธิบายเกี่ยวกับการสำรวจวิเคราะห์ตนเองในแบบที่ใครก็ตามที่อยากเป็นผู้ประกอบการทุกคนควรทำ คุณก็เป็นคนแบบที่เหมาะกับการริเริ่มสร้างสรรค์และดำเนินธุรกิจหรือไม่ บทนี้จะช่วยให้คุณตอบคำถามที่สำคัญข้อนี้ได้ ส่วนที่สองกำหนดนิยามธุรกิจของคุณถือเป็นขั้นแรกของกระบวนการเป็นผู้ประกอบการคือการระบุและประเมินโอกาสของธุรกิจที่มีศักยภาพโดยในบทที่สองการสร้างโอกาสให้เป็นรูปเป็นร่างจะระบุห้าคุณลักษณะประการที่คุณควรมองหาในโอกาสทางธุรกิจแต่ละอย่างด้วยการมุ่งความสนใจที่ปัญหาซึ่งธุรกิจของคุณพยายามที่จะแก้นอกจากนี้แนะนำแนวทางการสร้างธุรกิจใหม่ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ตรงจุดด้วยการใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็นซึ่งเป็นวิธีที่ใช้เพื่อประเมินความสนใจของตลาดและทดสอบสมมติฐานอื่นๆเกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจที่คุณเล็งเห็น ถ้าการประเมินเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าโอกาสทางธุรกิจนั้นเป็นไปได้คุณก็จะ ทำการปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจและกลยุทธ์ต่อไปโดยสองแนวคิดที่ขาดไม่ได้นี้เป็นเนื้อหาสำคัญในบทที่สามกำหนดรูปแบบธุรกิจและกลยุทธ์ของคุณซึ่งชี้เห็นว่ารูปแบบธุรกิจใช้อธิบายวิธีส่วนประกอบที่สำคัญของกิจการทำงานร่วมกันเพื่อทำเงินให้กิจการได้อย่างไรและจะทำอย่างไรเพื่อเริ่มทดสอบรูปแบบธุรกิจของคุณกับลูกค้าจริงนอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าต้องออกแบบกลยุทธ์อย่างไรเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับกิจการและนำมาซึ่งความได้เปรียบทางการแข่งขันสำหรับส่วนท้ายของบทนี้จะนำเสนอกระบวนการห้าขั้นตอนสำหรับการกำหนดกลยุทธ์และการปรับเปลี่ยนกิจกรรมทางธุรกิจให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ดังกล่าว สมมุติว่าการประเมินการทดลองของคุณทำให้คุณยังคงมีความมั่นใจในแนวคิดธุรกิจของตนคุณก็จะต้องพิจารณาโครงการโครงสร้างธุรกิจของคุณในทางกฎหมายในบทที่สี่กำหนดรูปแบบการจัดตั้งบริษัทของคุณคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการจัดตั้งองค์กรตามกฎหมายที่ใช้ในสหรัฐอเมริกาคุณจะได้เห็นข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบและตัดสินใจได้ว่าโครงสร้างองค์กรแบบไหนที่เหมาะกับกิจการของคุณมากที่สุดเช่นบริษัทจำกัดกิจการเจ้าของคนเดียวห้างหุ้นส่วนบริษัทเป็นต้น ในบทที่ห้าเขียนแผนธุรกิจของคุณคุณจะได้เริ่มเขียนแผนงานสำหรับธุรกิจของคุณโดยนำองค์ประกอบต่างๆที่กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้มาใช้ธุรกิจนั้นอธิบายเกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจระบุตลาดที่ตอบสนองความต้องการและรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการที่องค์กรของคุณคาดว่าจะใช้เพื่อดำเนินการตามโอกาสธุรกิจนั้นนอกจากนี้แผนธุรกิจยังบรรยายคุณสมบัติอันเป็นเอกลักษณ์ของทีมผู้บริหารที่จะเป็นประโยชน์กับการดำเนินธุรกิจระบุทรัพยากรที่จำเป็นต่อความสำเร็จและคาดการณ์ผลประกอบการที่เกิดขึ้นในกรอบเวลาที่เหมาะสมบทนี้จะบอกคุณว่าทำไมแผนธุรกิจถึงมีความจำเป็นพร้อมการนำเสนอรูปแบบเป็นแนวทางในการจัดทำแผนธุรกิจและให้คำแนะนำในการจัดทำเนื้อหาแต่ละส่วนของแผนธุรกิจนอกจากนี้ยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับเอกสารอื่นที่มีลักษณะคล้ายกับแผนธุรกิจเช่นสไลด์นำเสนอข้อมูลสำคัญของธุรกิจเป็นต้น ส่วนที่ถามจัดหาเงินทุนสำหรับธุรกิจของคุณจะเน้นไปที่วิธีการจัดการหาเงินทุนที่จำเป็นต่อการดำเนินกิจการในแต่ละระยะภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกในปี สองพันสิบแปด ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อ การต่อผลประกอบการในกลุ่มธุรกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวในสหรัฐอเมริกานั้นจำนวนธุรกิจตั้งใหม่ลดลงจาก ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ในปี สองพันเจ็ด เหลือเพียง สี่แสน กว่าในปี สองพันสิบสี่ มีเหตุผลมากมายที่ทำให้จำนวนลดลงเช่นนี้ โดยธุรกิจขนาดเล็กมักตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ที่สุดในช่วงเศรษฐกิจถดถอย เพราะเศรษฐกิจเหล่านี้ต้องพึ่งพาเงินกู้ยืมจากธนาคารอย่างมาก ซึ่งยิ่งเป็นเรื่องยากขึ้นที่จะได้รับเงินกู้ยืมส่วนนี้ในเศรษฐกิจ ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนับตั้งแต่เศรษฐกิจเกิดภาวะถดถอยเป็นต้นมาก็เริ่มมีการจัดหาเงินทุนในรูปแบบใหม่ปรากฏให้เห็น เช่นการระดมทุนจากบุคคลทั่วไป การให้เงินลงทุนโดยนักลงทุนอิสระ และการทำธุรกรรมกับธนาคารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยเนื้อหาในส่วนนี้ของหนังสือจะอธิบายการระดมทุนในรูปแบบใหม่ควบคู่กับวิธีการแบบดั้งเดิม ในบทที่ หก การจัดหาเงินทุนในช่วงเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ให้ความสำคัญกับข้อกำหนดการจัดหาเงินทุนในที่ธุรกิจต้องประสบในช่วงแรกของวงจรธุรกิจและนำเสนอภาพรวมของวงจรธุรกิจหลากหลายประเภท เนื้อหาในบทที่ เจ็ด การจัดหาเงินทุนในระยะเติบโต ยังคงเป็นเรื่องของการจัดหาเงินทุน โดยอธิบายเกี่ยวกับช่วงต่อต่อไปของวงจรธุรกิจก็คือระยะเติบโตระยะเติบโตเต็มที่ ในบทที่ แปด การลงทุนโดยนักลงทุนอิสระและธุรกิจเงินร่วมลงทุน มุ่งความสนใจไปที่บริษัท ซึ่งมีการเติบโตอย่างรวดเร็วและมีความจำเป็นในการจัดหาเงินทุนจากแหล่ง ภายนอกสำหรับบริษัทเหล่านี้ โดยในช่วงเริ่มแรกของการพัฒนาธุรกิจผู้ประกอบการอาจใช้เงินทุนของตัวเองหรือเงินทุนจากเพื่อนฝูงและญาติๆได้ แต่กิจการที่เติบโตอย่างรวดเร็วมักใช้เงินทุนจากแหล่งภายนอกเพื่อยกระดับธุรกิจไปอีกขั้น บทนี้จะแนะนำแหล่งเงินทุนจากภายนอกสองแหล่งคือนักลงทุนอิสระและกลุ่มบุคคลหรือบริษัทที่ทำธุรกิจร่วมลงทุน และอธิบายวิธีที่ดีที่สุดในการเข้าถึงบุคคลหรือธุรกิจเหล่านี้และได้รับเงินทุนสนับสนุนจากพวกเมื่อถึงจุดหนึ่งบริษัทกำลังเติบโตและมีศักยภาพดีเยี่ยมในการสร้างรายได้หลายแห่งจะแสวงหา และได้มาซึ่งเงินทุนสนับสนุนด้วยการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก หรือการทำ ไอ พี โอ โดยเป็นการเสนอขายต่อนักลงทุนรายย่อยและนักลงทุนสถาบัน อย่างเช่นกองทุนบำเหน็จบำนาญและกองทุนรวม ซึ่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนใบหุ้นจำนวนมหาศาลกับเงินสดที่บริษัทต้องการเพื่อความมั่นคงและการขยายกิจการ การขยายธุรกิจ ส่วนในบทที่ เก้า การเสนอขายหุ้นต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก อธิบายว่า จะทำอย่างไรให้ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติในการทำ ไอ พี โอ ข้อดีและข้อเสียของการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก ในวงเล็บการแปลสภาพเป็นบริษัทมหาชน บทบาทของที่ปรึกษาทางการเงิน หรือวานิชธนกิจ และ แปด ขั้นตอนในการทำข้อตกลงเนื่องจากมีธุรกิจเพียงไม่กี่แห่งที่ได้รับเงินทุนจากการทำ ไอ พี โอ เราจึงนำเสนอข้อตกลงในอีกรูปแบบไว้เป็นทางเลือกด้วย คือการเสนอขายหุ้นต่อบุคคลในวงจำกัด ซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อธุรกิจ ในส่วนที่สี่ขยายธุรกิจเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับผลกระทบของการเติบโตที่มีต่อองค์กรของคุณ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดูขัดแย้งในตัวเอง เมื่อในบางครั้งความสำเร็จกลับกลายเป็นศัตรูร้ายกาจที่สุดของบริษัทผู้ประกอบการ โดยโครงสร้างองค์กรแบบหลายลำดับชั้น ระบบบริหารงานที่มีพิธีรีตองยุ่งยากเกินไป และความพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ เป็นสิ่งที่มักตามมากับมาตามมาหลังความสำเร็จ บทที่สิบ การทำให้ธุรกิจของผู้ประกอบการเติบโตอย่างยั่งยืนจะอธิบายแนวทางการรับมือกับการเติบโตทั้งในแง่การจัดการองค์กรและกลยุทธ์ ส่วนบทที่ สิบเอ็ด ความเป็นผู้นำสำหรับธุรกิจที่กำลังเติบโต เน้นย้ำว่าในฐานะที่เป็นผู้นำคุณอาจจะต้องกลับมาสำรวจทบทวนวิธีการของคุณเสียใหม่ และอาจจะรวมถึงการทบทวนบทบาทของคุณด้วย เมื่อธุรกิจของคุณมีขนาดใหญ่ขึ้น องค์กรที่กำลังเติบโตมักจะพึงพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ในเรื่องของการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า ซึ่งในบทที่ สิบสอง รักษาจิตวิญญาณความเป็นผู้ประกอบการให้คงอยู่ต่อไปจะบอกวิธีทำให้คุณสามารถรักษาความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมและความกระตือรือร้นแบบผู้ประกอบการเอาไว้ได้ในขณะที่บริษัทของคุณกำลังเติบโต ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องปกติที่บริษัทจะมุ่งเน้นกระบวนการและการดำเนินงานมากขึ้น แต่คุณก็ยังสามารถทำให้เกิดความคิดใหม่ๆงอกงามได้ด้วยการใช้ความพยายามบริหารจัดการในเรื่องวัฒนธรรมองค์กร กลยุทธ์ด้านนวัตกรรมและการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะผู้นำองค์กร สุดท้ายในส่วนที่ห้ามองไปในอนาคต เราจะมองไปในอนาคตโดยในบทที่ สิบสาม ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการลงทุนของคุณในธุรกิจ ซึ่งทั้งเป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจตลอดจนนักลงทุนอิสระและบริษัททำธุรกิจร่วมลงทุนที่ให้การสนับสนุนธุรกิจต่างตั้งตารอวันที่พวกเขาจะเปลี่ยนใบหุ้นในมือให้กลายเป็นเงินที่ใช้ได้จริง เนื้อหาบทนี้กล่าวถึงแรงจูงใจที่นำไปสู่การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการลงทุน กลไกที่สำคัญในการทำเช่นนั้น และวิธี ที่คุณสามารถใช้เพื่อตอบคำถามสำคัญที่สุดนั่นคือธุรกิจนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ ครับ จบในบทนำนะครับ ในหนังสือคัมภีร์เจ้าของธุรกิจนะครับ